ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิ บอนสีนะครับ ครับวันนี้เราก็มีไม้ใหม่ๆนะครับผม มานำเสนอนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผมคลิปนี้นะครับ ก็ จะเริ่มต้นจาก ปีศาจแดงนะครับผมครับ อาจจะงงหน่อยนะครับว่าต้นนี้คือต้นแม่นะครับ เป็น หน้าลูกตาลนะครับผมนะครับ นะฮะ ก็ หน่อ ผมแยกเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว ครับ เดี๋ยวก็จะลองปล่อยดูนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นหน่อของต้นนี้นะครับ แม่ บอกไม่ถูกครับผมนะครับ เดี๋ยวแบ่งหน่อนะครับผมหน่อนี้นะครับผมหน่อนี้ อันนี้ก็น่าลุ้นนะครับผมเพราะว่า ปลายสีทองครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเล่นหลายสีหรือเปล่าแล้วก็ดูตั้งแต่ใบเบี้ยเขานะ เป็นหน่อครับผม ครับ หน่อนี้นะครับผม ให้อยู่ที่190 บาทนะครับผม นะครับ แล้วเป็นตัว หน้าลูกตาลนะครับผมผมแบ่งให้เบาๆนะครับผมนะฮะ ถางนี้สวยสวยเทพอะครับผมนะฮะ เอาไปเลี้ยงดูนะครับผม180 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็นแยกหน่อของ ศิลาหุ้มทองนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม้เมล็ดนะครับ เป็นศิลาที่สวนนะครับนะฮะ แม่จะเป็นตัวหน้าด่างแดงนะครับผมแดงม่วงๆนะครับผม อันนี้เป็นหน่อนะฮะ อันนี้เป็นใบแรกนะครับใบแรกผมก็คิดว่าเขาจะแผง ครับนะฮะ <coughs> ใบที่สองออกมานะครับผม หน่อถ้านิ่งขนาดนี้3ใบที่3ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นหน้าใหม่ๆนะครับผมนะครับของ ศิลาหุ้มทองนะครับต้นนี้ไม่ใช่ไม้เมล็ดนะครับเป็นหน่อของศิลาหุ้มทองนะครับผม ครับ ต้นแม่ก็ ไม่ได้เอาให้ดูเนาะไม่ได้อยู่ใกล้เลยครับผมแยกหน่อมานะครับผม ปล่อยอยู่ที่450นะครับผมนะครับ เป็นหน่อครับ ครับแล้วก็ มันเป็นหน้าใหม่ๆที่ น่าไปลุ้นดูครับผมนะครับ ไม้ก็ต้องซื้อแบบนี้ครับผม นะฮะ ถ้าไปจบที่เราแล้วเรา ทำจำนวนได้นะก็เป็นหน้าใหม่ๆนะครับผมอย่างต้นนี้นะครับยกตัวอย่างนะฮะ ครับก็เลยจะมีราคานิดนึงครับผมนะฮะและเป็นหน่อด้วยนะครับผมก็จะโตไวหน่อยนะครับผมอันนี้เป็น ไม้แร่ที่ตอนนี้จำนวนขาดตลาดครับผม คือ อุทยานหลวงนะครับผมนะครับอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผม น้องอยู่ในกระถาง 5.5 นะครับผมนะครับ 5.5 อุทยานหลวงครับถ้าน้ำตาลเข้านะครับผมเขียวน้ำตาลเข้าแล้วก็ด่างเหลืองนี้นะครับผม ถือว่า สุดๆครับผมนะครับตอนนี้ขาดตลาดนะครับนะฮะผมก็เอามาตัวนี้เอามาก็ราคาสูงนิดนึงนะครับผมนะฮะก็ปล่อยอยู่ที่ 650นะครับผม650นะฮะอุทยานหลวงขาดจริงๆครับผมนะฮะไม่ค่อยมีใครไลค์แล้วครับผมเพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับ ผ่านเมษามาด้วยนะครับผมแดดแรงนะครับผม120องศาโอ้โหไม่ใช่ครับพูดเล่นครับ ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวแผงนะครับผมนะครับ เป็นบอนป้ายนะครับผมเป็นบอนป้ายนะครับบอนป้ายบอนด่างนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นหน้าใหม่ๆนะครับผมนะฮะเป็นหน้าใหม่ๆ โชคล่ำซำก็ยังมีพาสเทลนะครับผมนะครับแต่อันนี้เป็น แม่ฟ้าหลวงแผงครับผมพาสเทลนะครับ ก็มาแบ่งปันนะครับผมเจอผมก็มาแบ่งปันนะ ครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับก็ยังเหลือความเป็นชมพูอยู่ แต่ใบเนี้ยใบต่อมานะครับผมว่าจะนิ่งขนาดไหนนะครับผมนะครับคือมันเข้าพาสเทลนะครับผมนะเอ้ยน้องเข้าพาสเทลนะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นพื้นดำนะฮะดำปนเขียวนะครับผมนะฮะเป็นตัวแผงแล้วกันนะครับผมนะครับ ได้อยู่ที่550นะครับผม550นะครับผมนะครับคือ ปกติแล้วแม่ฟ้าหลวงก็จะ เขียวป้ายแดงนะครับผมนะครับ อันนี้ก็หรือว่าเขียวป้าย ชมพูนะฮะตัวนี้เป็นตัว อาจจะแพงไปนะครับผมนะครับ เพราะตอนนี้ราคากระถาง4อยู่ที่ ไม่เกิน300แล้วเนาะนะครับแต่เป็นไม้ที่สวยอีกตัวหนึ่งนะครับผมและนี่เป็นตัวแผงนะฮะ ก็ขอราคานิดนึงนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นหน้า เดี๋ยวใบนี้ทิ้งนะ ใบนี้ใกล้ทิ้งนะครับผมนะครับ ตัวนี้ผมเอฟมาก็หลายตังค์อยู่ครับผมไม้มันขาดตลาด ใครเอาทับมาแล้วครับอ่ะบับเบิลบีเป็นไงครับเมษา อันนี้แม่พันธุ์ผมนะซุดเหลือแค่นี้บับเบิลบี นะบับเบิลบีเดี๋ยวต้องมาไล่กันใหม่นะครับผมนะ ครับต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะไม้เมล็ด นะฮะ ไม้เมล็ด เป็นลูกของ นะปีศาจแดงกับเกาะเกร็ดนะครับผมนะครับ ไป ทาง ไหนไม่รู้นะครับผมนะฮะ บางท่านได้ไปน่าจะ จดชื่อไปแล้วมั้งครับนะครับ ครับกระถางนี้นะครับให้เบาๆนะครับผมไม้ที่สวนนะครับผมนะครับไม้เมล็ด ครับได้อยู่ที่350นะครับผม อันนี้มีหน่อนะ2หน่อนะครับ หน่อเดียวหน่อเดียวหน่อเดียว อย่าหลอกกันครับหน่อเดียวครับผมหน่อเดียวคุ้มๆนะครับ350กระถาง8ครับผมอันนี้เป็น อีกหนึ่งหน้านะครับผมนะครับ ตัวนี้กำลังเก่งเลยครับนะฮะ ฉ่ำๆเนาะครับผม คือไม้อะครับผมใบไทยถ้าพื้นเขียวเขียวดำๆอย่างนี้นะครับผม เวลาป้ายนะฮะเวลาด่างนะครับผมสวยมากเลยนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมครับกระถางนี้ครับไม่มีหน่อนะแต่ก็ใกล้จะมาแล้วล่ะครับผมนะครับไม่มีหน่อนะฮะไม่มีหน่อ กระถางนี้ปล่อยให้อยู่ที่300 บาทนะครับผม300 บาท นี่ก็ไม้ยุบตัวนะครับผมนะครับไม่มี ไม้ใบกลมนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดตัวนี้ผมเอาจากสวนอื่นมานะครับผมเอฟมา เพราะว่าตอนที่โตนะครับผมใบจะเลื่อมดำเลื่อมนะครับผมนี่ฮะช่วงนี้จะดำแบบเลื่อมเงาเลยนะครับผมนะอันนี้ก็ได้กระถางเล็กมานะครับผมนะครับ ครับเป็นไม้รหัสนะฮะของสวน เขาเรียกว่า หมอนะครับผมพี่หมอเขาเรียกกันนะครับเป็นที่ว่าจังหวัดเมืองกาญนะครับผมนะครับ นะอันนี้เขากำลังจะจดชื่อนะครับผมนะครับก็เลยขออนุญาตถือไปด้วยกับเขานะครับผมนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับผมนะฮะได้อยู่ที่700 บาทนะครับผมนะครับ700 บาทไม้เมล็ดสวนจังหวัดเมืองกาญนะครับผมนะฮะแล้วสวนจังหวัดเมืองกาญนะคือ มีไม้ใหม่ๆนะฮะเขาก็เป็นสวนดังนะครับผมสวน ชื่อเต็มเขาชื่อ กิษดาเรียกกิติศักดิ์เรียกอะไรนะครับผมชื่อจริงนะภาษาอังกฤษผมเรียกไม่ถูกนะฮะ แต่เขาเรียก คุณหมอนะครับผมคุณหมอ พี่หมอครับในไลฟ์เนี่ยนะตัวนี้700นะครับผมก็ได้มาจากเขาผมก็อยากถือเขา ไม้คนดังนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้มั่ง เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะแคะหน่อต้นนี้นะครับผมเลี้ยงมา ปีกว่าแล้วครับผมนะครับไม้ของแบงค์สั้นนะครับผม สวนที่เมืองจันทร์นะฮะ อันนี้เรา เอามันซุดตัวไปครับผมนะแล้วก็ขึ้นหน่อเดี๋ยวผมจะแยกหน่อให้นะครับผมใครต้องการไม้หน้าแบบนี้นะครับผมนะครับ หน้าแบบนี้นะครับผมนะครับ ของแบงค์สั้นครับผม ก็ได้หน่อหนึ่งหน่อแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมวันนี้จะแยกนะฮะ ไม่รู้จะมีหน่ออ่อนอีกหรือเปล่านะเพราะว่าโดนฝนครับ ก็ฟื้นขึ้นมาจำเป็นของแบงค์สั้นนะฮะ ครับอันนี้เป็น ทอง ทองนี่โดนฝนนะลูกค้าโดนฝนนะผมมาเลี้ยงนอกตู้นะครับผมนะฮะ ก็เหลืออยู่2กระถางนะครับผมนะครับ แต่จะขอเก็บกระถางนี้ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะแบ่งให้นะครับผมนะครับแบ่งให้นะฮะ ก็ไม้ฝักนี้น่าจะอยู่ บ้านเฮียโอ๊ตหมดนะครับผมนะฮะ เพราะเฮียโอ๊ตเก็บไป เกือบหมดแล้วครับผมที่ออกมานะฮะ เป็นลูกของทศกัณฐ์นะครับผมกับศิลาหุ้มทองนะฮะแต่ผมชื่อลอย นะฮะ ชื่อลอยก็ไม่อยากเรียกแต่ก็เรียกไม่ถูกนะ ครับ ตอนนี้ น้องเป็นบอลป้ายอยู่แล้วนะครับผมฮะศิลาหุ้มทองนะครับ อันนี้ต้นนี้จะติดไปทาง ทศกัณฐ์ก็เยอะครับผมนะครับ นี่หลอดใหม่นะลูกค้าหลอดใหม่ หลอดใหม่ก็ <coughs> ไหนถ้าชื่อเป็นทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผม ก็ได้นะครับผมพูดถึง สองชื่อนี้รวมกันนะครับผมนะฮะ โหเนาะ ศิลาหุ้มทองนี่ไม่ธรรมดานะครับผมแต่ผสมเม็ด ครับแบ่งต้นนี้นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ คือมีหน่ออยู่2หน่อนะครับผมนะครับมีหน่ออยู่2หน่อนะครับผม หน่อไม่ว้าวเท่าชุดที่แล้วนะครับผมนะครับอันนี้ต้นแม่ยังคงอยู่นะครับผม คือ2กระถางนั้นที่ปล่อยไป ให้คุณลูกค้าให้เฮียโอ๊ตนะครับผมคือก็หลายท่านที่ไม่ทันนะอันนี้ก็ อาจจะทันนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผม นะฮะอาจจะทันนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าบอกว่าถ้ามีก็ ทักหาผมไม่ได้ทักหาอ่ะผมตัวนี้ผมต้อง นะ ขอเก็บไว้หน่อยนะเผื่อเฮียโอ๊ตตั้งชื่อได้นะ ทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะครับ2หน่อนะครับผมขายอยู่ที่ มันใหญ่แล้วนะ450นะครับผมนะครับ450นะฮะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรอ เดี๋ยวผมมีหน่ออยู่หน่อนึงนะต้นนี้ครับผมแยกออกไปฮะ อันนี้เปิดแบบรับฝนเลยนะครับผมรับน้ำฝนนะเพราะว่ามันจะฝนเราอาจจะแทนปุ๋ยนะครับผมช่วงนี้นะ ครับเดี๋ยวมาดู ไม้ด่างนะครับผมนะฮะไม้ด่างนะครับไม้ด่าง ไม้ใหม่ๆนะครับผมนะครับเอาไปจดชื่อกันนะครับผมนะครับไม้ด่างม่วงนะครับผมนะครับด่างม่วงนะฮะ อันนี้เป็นชิ้นผ่านะครับผมเป็นเอ้ยไม่ใช่ชิ้นผ่ามี อีก2ต้นนะอันนี้เป็นหน่อนะครับ ดูนะครับผมนะครับกระถางนี้ปล่อยอยู่ที่450นะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะไม้เมล็ด ต้นนี้เราไม้ของเมืองจันทร์นะครับผมนะครับ 450นะครับผมนะครับกระถาง 5.5 นะครับผม ครับนี่ก็มาจาก นะเมืองกาญนะครับผมครับคือคลิปนี้จะเปิดตัวไม้ใหม่นะฮะที่ว่าถือเขานะครับผมใครจะเอาไปถือนะครับผมไม้ของ พี่หมอนะครับผมพี่หมอนะเขาไม่ได้เป็นหมอนะครับเป็น นะครับ อันนี้คือไม้ใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับไม้ใหม่ล่าสุดของสวน คุณหมอนะครับผมที่จังหวัดเมืองกาญนะครับผม อันนี้คือเลดลาวานะครับผมไม้ตัวใหม่นะครับมา ก็คือว่ามีอยู่ จำนวนมีไม่ถึง10นะครับแต่ผมขอแบ่งพี่เข้ามานะครับผมนะฮะ นะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะเลดลาวา2,570นะครับผมนะครับผมมารวมส่งแล้วนะครับผม กระถางนี้นะคือขึ้นเป็นแม่พันธุ์แล้วนะครับผมเลดลาวานะครับ เลดลาวานะครับผมนะครับกระถางนี้นะใครจะเอาไปถือนะครับผมหรือว่าจะไปทำนะครับเพราะว่ายังไง ไม้มีดแรกนะครับทำก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมนะครับแล้วตอนนี้ก็คิดว่ายังไงก็ เปิดกระถางสี่กันมานะครับผมนะฮะอีกสัก สิงหา หรือว่า กันยาเปิดออกมานะครับผมนะฮะเลดลาวากระถางสี่ ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า 1,800 1,900อยู่แล้วนะครับผมนะฮะเวลาเขาคืนทุนนะครับเลดลาวานะครับผมอันนี้ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมได้มา1ต้นนะครับผมเลดลาวาไม้ใหม่นะฮะ นะครับ 2,700 บาทนะครับผมนะครับแบ่งนะครับ นะผมก็ อยากทำเหมือนกันนะฮะ แต่คิดไปคิดมา ชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังครับผมนะครับคุณลูกค้าที่เป็นศูนย์ใหญ่ๆนะเอาไปถือก่อนเลยนะครับผมเลดลาวานะครับผมเลดลาวานะครับผมนะครับเลดลาวากระถาง8นะครับผมเลดลาวาจริงๆมีแต่การเดินทางหายไป2ใบนะครับแต่หลอดใหม่มาแล้วนะครับผมนะครับ หลอดใหม่นี่ติดออก นะติดม่วงดุดันเลย เขาจะเป็นแบบพื้นใบเขาจะมีแบบ โอ้โหแบบ มันจะเป็นแบบ คือใบไม่เรียบครับผมนะครับ ใบไม่เรียบนะฮะบอกเลยนะใบไม่เรียบนะครับผมนะครับ 2,700นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ตัวนะครับเป็นสวนเดียวกันนะครับผมนะครับเจ้าของเดียวกันนะฮะ พี่หมอแล้วกันนะครับผมนะฮะเพราะเขาชื่อหมอนะครับผมอยู่ที่เมืองกาญนะครับผมกระถางนี้นะครับผมกระถางนี้ เป็นไม้ใหม่นะครับผมนะครับโอ้โหเอาไปผิด นะครับ พับพาชัยนะครับผมพับพาชัยนะครับผมนะฮะ ไม้ไซส์นี้นะครับนะก็ดูแล้วครับสวนใหญ่ครับเวลาเขาเปิดไม้มีดแรกกันนะครับผมนะครับ แล้วเราได้ถือก่อนเราก็อาศัยครับเวลา ขายว่างั้นนะขายกระถางสี่คืนทุนอ่ะแป๊บเดียวครับผมไม้เพราะไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมอันนี้คือพับพาชัยนะครับผมเป็นเจ้าของสวนเดียวกันนะครับผมนะครับสวนคุณจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนะครับ นะก็ถือไม้สวยๆไปด้วยกันนะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะได้มาต่ำกว่าเลสลาวานะครับผมนะครับอยู่ที่ 1,950 บาทนะครับผมกระถาง8นะครับ นะเอาไปถือนะครับผมตัวเนี้ยคืนทุนได้แป๊บเดียวแล้วตัวเนี้ยเป็นหน้าที่แบบ คือต้นใหญ่นะครับผมต้นใหญ่ใบเขาเลื่อมอ่ะ ใบเขาจะเลื่อมดำแบบดำเขียวแบบโหโคตร โคตรดีนะผมเอาต้นนี้มาเพราะว่าเชื้อด่าง ประกวดครับผม คือถ้าด่างน้อยอ่ะใบมันจะดำแบบ ดำเลื่อมอ่ะครับผมนะฮะเขาเอาไม้ผสมนะแบบ ตัวไหนไม่รู้ครับผม เนี่ยตัวพื้นนะครับผมอันนี้ตัวด่างนะฮะ ครับ 1,950นะครับผมกระถาง8นะครับผมสวยนะครับผมพี่โกนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ นะต้นนี้ไม้จากเมืองจันทร์นะครับผมแต่เนี้ยจำนวนผมออกนะครับคือหน่อนะฮะแบ่งกันนะครับผมนะครับหน่อนี้ผมเอา450นะครับผมนะครับ อันนี้เป็น ไม้ผสมที่ สวนนี่แหละครับผมนะครับ นะเป็นลูกของหนุมานนะครับผมนะครับ อันนี้ก็เรียกทองพับพานะครับผมมีหูนะครับผมตอนโตนะครับอันนี้เป็นหน่อนะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะ กระถางนี้ได้อยู่ที่450นะครับผมอันนี้หลอดใหม่นะลูกค้า นะ ก็เลย ลูกหนุมานก็เลยกลายเป็นทองพับพานะครับผมนะครับ ไปนู่นอีกนะครับผมก็ไปเปลี่ยนชื่อเอานะครับผมตามความเหมาะสมนะฮะ ไม้กำลังโตนะครับผมนะครับทองพับพานะครับผม450นะครับกระถางนี้ก็450อันนี้ไม้เมืองจันทร์นะครับผมนะครับ อันนี้ก็ หน่อมาแล้วเนาะครับผม ผมได้มาในนาม สาวนครพัทเทลนะครับผมนะครับแล้ว ยุบตัวนะครับผมนะแล้วก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้หน่อมาด้วยนะครับผมไม่ขึ้นธรรมดานะหน่อมาด้วยนะ ครับ กระถางนี้นะครับ ขายอยู่ที่350นะครับผมนะครับ เอาไปทั้งคู่เลยนะครับเผลอๆหน่อจะรอบนี้กำลังขึ้นนะครับผมนะเพิ่งขึ้นมานะครับ350นะครับตัวพาเทลของสาวนคร หน่อมาแล้วนะหน่อห่างด้วยนะครับผมหัวใหญ่350นะครับผมนะฮะ ครับ กระถางนี้ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะดูหลอดใหม่นะครับ เขาเรียกว่า ก้านกระดูกนะครับผมนะฮะ ตัวนี้มีสะพานนะแล้วพร้อมหน่อนะครับผมนะครับ นะฮะ กระถางนี้ปล่อยอยู่ที่ เอาไปทำได้เลยนะลูกค้ากระถางนี้นะครับผม550นะครับผม550นะครับ คือติดไปทางหอกสะโพกนะครับผม เผลอๆนะครับ โตขึ้นโตกว่านี้นะอาจจะเข้ากระเบนนะครับผมอยู่ที่ฤดูของเขานะครับผมอันนี้ฤดูฝนก็จะงดงามหน่อยนะครับผม นะฮะ หลอดไม้ นี่หลอดล่านะครับผมนะฮะ คือน้องมีสะพานนะครับผมก้านแดงสะพานดำว่างั้นนะครับ ไม้นี้พันดีเหลือเกินนะครับผมผสมนะฮะ550นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็น อีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็นไม้โบราณผสมกับไม้ด่างนะครับนะครับ กระถางนี้เอาไปอยู่ที่250นะครับผมไม้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ250นะราคา ดูเหมือนจะสูงกว่าไม้มีชื่อเนาะครับผมแต่มันเป็นไม้อนาคตนะครับผมนะครับ บางครั้งอ่ะคนเรามีความสามารถแตกต่างกันนะครับผมของผมนี่ก็พูดถึงความสามารถได้แค่นี้ครับผมนะเอาต้นนี้ไปนะครับผมนะครับเป็นหน่อ นะครับแยกออกมานะครับผมนะครับ นะก็เหลืองทองกระจายกระจายนะครับอันนี้เหลืองหนักเลยต้นแม่เขา น่าจะได้ฝนนะครับกระถางนี้เอาไป100นะครับผมนะฮะเป็นลูกของต้นนี้นะเป็นหน่อต้นนี้ขอ250นะครับเพราะว่าทำจำนวนได้เลยครับนะฮะ เม็ดสีก็มีนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมของศิลาหุ้มทองนะครับ คือถ้าเกิดว่า2ใบผมจะให้150นะครับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใบนี้คือไม้เขายุบตัวหน้าเมษาแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะแล้วอยู่ในตู้พออยู่ในตู้ปุ๊บสูงหน่อยอันนี้ก็เลยเอาออกมารับฝนนะครับ เมล็ดศิลาหุ้มทองนะครับผมกระถางนี้นะฮะ ปล่อยอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทนะฮะกระถางนี้นะครับ90 บาทนะ ใกล้จะหมดแล้ว ครับกระถางนี้เป็น เขาเรียก เป็นชิ้นแบบ มันไม่ใช่เพชรบูรณ์ครับผม ลืมชื่อแล้ว เอาลืมชื่อไป25 บาทนะครับผมอันนี้ไม่ลืมครับผม อันนี้เป็นราศีมินตัวแผงนะครับผมนะครับ กระถางนี้เอาไป30 บาทนะครับผมนะครับ ฉัตรธินกรครับคุยไปคุณอานึกได้ครับผมครับ25 บาทนะครับฉัตรธินกรกำลังโตนะครับด่างด้วยนะตัวเนี้ย ด่างด้วย ผมผ่าต้นนี้นะฮะแต่หาลูกไม่เจอครับผม ยังไม่รู้อยู่ไหนเลยครับ ไม้ใบกลมฮะ ใครจะไปผ่าซ้ำนะครับผม นะครับตัวนี้ผ่าไปได้ 4-5 เดือนแล้วครับผมนะ นี่มีแต่ใบใหม่ๆทั้งนั้นนะครับ กระถางนี้ผมให้550นะครับผมนะครับ เอาไปทำต่อนะครับผมนะครับผมยังหาลูกไม่เจอเลยน่าจะเน่าหมดแล้วครับ นี่ก็ไม่รู้อะไรนะครับผม คือพอโดนฝนขึ้นนะครับผม ไม้ยุบตัวไปฮะ ไม้เมล็ดนะครับ เอาไว้ดูหน้าดูฮะ นี่ก็ลูกเกาะเกร็ดนะครับผม อันนี้มี3ต้นเลยนะครับผม ไม้เมล็ดเวลาปลูกแล้วอ่ะบางทีเขาออกมา เรื่อยๆครับผมนะฮะแปลกดีนะไม่รู้ยีนคือหน่อเขาก็จะขึ้นตามมาเรื่อยๆครับไม้เมล็ดอย่างเงี้ยปลูกต้นเดียวนะครับผมแต่แตกออกแล้วครับผม นะฮะ เหลืองไข่เลยนะครับผมนะฮะ ใครจะเอานะครับผมให้350นะครับเอาไปแยกเอานะครับผม ไม้นะครับ ต้นนี้เหมือนกันนะครับ350นะครับผมเอาไปแยกเอานะฮะ นี่มี2ต้นใหญ่นะครับผมแล้วมีต้นเล็กมาอีกนะครับผมมีต้นเล็กมาอีก ครับ350นะครับผม ครับวันนี้เดี๋ยว บ่ายๆผมอาจจะไลฟ์อีกนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีคน F นะครับผม นะครับ ก็ วันนี้กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับยังไงมีค่าเดินทางนะครับผม เหมา50 บาทนะครับผมนะครับเหมา50 บาทนะครับ คือปลายทางก็60 บาทนะครับผมนะครับ ไม้พวกนี้ถ้าเกิดว่าท่านใด F ผมคงต้องส่งตะกร้า ให้นะครับผมก็เป็นไม้ที่ราคาสูงหน่อยนะครับแล้วแบ่งกันถือนะครับผมนะครับ นี่เป็น พี่ใหญ่นะครับผมนะครับ แต่ราคาลงแล้วผมก็ไม่อันนี้ขึ้นกระถาง9นะครับตัวนี้ตัวเตี้ยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวพันเตี้ยนะครับผมนะครับ นะเป็นตัวพันเตี้ยผมอยากได้ผมก็ต้องเอานะครับผมถึงเขาจะราคาลงว่างั้นเถอะนะฮะ ครับตัวนี้นะครับผมนะฮะ เป็นตัวพันเตี้ยนะฮะอยู่ในกระถาง คืออยู่ในกระถาง9นะครับผมนะฮะเป็นตัวพันเตี้ยด่างดี เอาใบออกไป4ใบ5ใบอ่ะครับเตี้ยจัดนะครับผมแล้วก็จาก8ขึ้น9ให้เขานะครับผมนะครับ นะกระถางนี้คือ มณีล้อมเพชรสวยนะครับผมนะครับ มาแล้วครับผมนะฮะกระถาง9นะครับผม ใครอยากได้นะครับผมนะฮะ เอาไป950นะครับผมนะครับ แต่ถ้าโดนค่าส่งก็คงจะ1,000พอดีกระถาง9นะครับผมนะครับเอาไป950นะครับผม คือไม่เอาไม่เป็นไรนะครับนะฮะไม้บางทีขายหน้าเอานะครับผมนะฮะขายหน้าสวยๆแล้วก็ความแข็งแรงของเขานะครับผมนะครับ ใบเขาเตี้ยจัดผมเลยต้องประคองไม้ค้ำลวดไว้ให้เขานะเขาจะทิ้ง นะครับไงฝากเนี่ยครับผมนะครับลูกค้าใหม่ถ้าเกิดว่าผ่านมาช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม ก็ ถ้ายังไงก็กราบขอบคุณอย่างสูงครับผม